เอาละครับ เดี๋ยวเรามาตีบวก artifact ตัวนาฬิกาทรายกันนะครับ โอเค ไป ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ เป้าหมายคือบวกเจ็ดนะฮะ จะเป็นไปได้ไหมนะฮะ ยี่สิบ ชิ้น เราจะบวกทีเดียวเลยไหม ทีเดียวเลยนะครับ คลิปยาวๆนะฮะ ที่บวกเจ็ดต้องใช้ ไป เดี๋ยวโหลดมาสักโห ใบตีบวก artifact เหรอ เช็คก่อน เช็คก่อน มีของฟรีหรือเปล่า อืม กิจ artifact ไม่มีอ่ะ อืม พอไหมอ่ะ จริงๆมันใช้ไม่ถึงหรอก <laughs> เออ อ่ะ สามสิบก่อนแล้วกัน โอเค นะครับ เดี๋ยวเราตีบวกทีละสองนะครับ ดีกว่า บวกทีละสอง ไป อ้าวโห หาย อาการไม่ค่อยดี <laughs> บวกเจ็ดไปเลยเหรอ เมื่อกี้เราหายไปแล้วสองนะครับ เอาหมดเลยอะ ไป ลุย นะครับ ใบเราถึงเท่าไหร่เรากดเท่านั้นไปก่อนแล้วกัน อ่ะ อ่ะ เราได้ถึงบวกหก ไปครับ บวกหก โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ไปไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงหกด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปสั้นๆนะครับ หายไปแล้ว เอาละครับ มาลุยกันต่อนะครับ หยุดไม่อยู่แล้ว <laughs> จะมีติดครั้งใหญ่บ้างไหมนะครับ ถ้ามีติดครั้งใหญ่เราก็จะประหยัดโมริออน อู้ มีติดครั้งใหญ่หนึ่ง ไป ไป เราเอาแบบ ให้มันมีโอกาสติดครั้งใหญ่นะครับ บวกสอง เราจะเสียสิบเพชรนะครับทุกการคราฟ แต่ว่าก็ดีหน่อยถ้ามันติดบวกสองมา อ่ะหนึ่งอันสองอัน สามอันโอ้รอบนี้สามอันเลยนะครับ ไปตีบวก อืม ใบตีบวก ตอนนี้เรามีอยู่โอ้เยอะอยู่นะ นะครับ ห้าใช่ไหม เราขาดอีกประมาณสามสิบเดี๋ยวผมตีขึ้นบวกห้าไปก่อนนะครับ ตีขึ้นบวกห้าไปก่อน ไม่รู้จะเหลือถึงหรือเปล่า นะฮะขาดอีกสามสิบ สามสิบใช่ไหม สามสิบ ไป อืม ไปสี่สิบห้าอ่าบวกห้าไปครับ ปากหายไปเยอะมากอือหืออือหือ อืมสี่ไม่ขึ้น โอ้ยเสียวหลังเลย อยาก <laughs> จะร้องไห้ บอกเลยไม่จบครับมอมันเล่นแล้วมันเกมนี้มันเป็นอย่างเงี้ยแหละฮะ <laughs> ไป บวกสองมาช่วยไหมเนี่ย มาเราเปลี่ยนสูตรบ้างดีกว่านะครับ อันนี้แบบอันนี้เนาะ เราน่าทำเป็นระดับสีม่วงไว้บ้างนะนะครับ อ่าครั้งใหญ่หนึ่ง อ่าสอง โอเค ต่อครับ เออน่าทำไปบ้างนะ ไม่เปลืองเพชรด้วย เต็มแล้วโอเค อันนี้พวกบอทน่าจะทำกันไว้ อ่าได้มาหนึ่ง ครั้งใหญ่สอง สาม โอเค เอาให้หมดเลย นะครับ รูดเดียวไม่คุ้มนะฮะ กดมาหลายทีละ สองรอบแล้วอ่ะสี่สิบเม็ด สี่สิบชิ้นนะครับ เออ อ่าโอ้บวกสองอีกหนึ่งอันอ่าสองอัน โอเค นะครับ มา ตีทีละขั้น ใครก็ได้หยุดผมที <laughs> มันไม่เจ็บแล้วมันไม่จบอะนะฮะ มันไม่เจ็บเจ็บแล้วมันไม่จบอะนะครับ ไป โอเค เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลืมนับเลยกี่ชิ้นทั้งหมด ยี่สิบกว่าชิ้นนะครับ อืม ประมาณสามสิบชิ้นได้ อ่ะ โอเค โอเค เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ไป โอเค มาครับ เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปครับ โอ้ ไม่ติด อือหือ มันไปสามก่อน โอเค ไปสามก่อน อือหือ อืม มันเอาคืนเมื่อกี้ อืม โอเค อืม ขอร้องอย่ามีเพชร <laughs> มีเพชรเยอะแล้วเป็นอย่างเงี้ย ไปซื้อ ซื้อโมริออน อืม อะไร อาการไม่ค่อยดี <laughs> มา ไปครับ โอเค เฮ้ย สูตรนี้แจ๋วว่ะ เฮ้ย สูตรนี้แจ๋ว <laughs> ไปห้า เฮ้ย ไปห้า โอ้ย แตกคู่ โอเค มาเล่นที่ใส่เลยเอา เป้าหมายของเราคือบวกเจ็ดนะครับ ไปครับบวกเจ็ด อืมไม่ติด บวกเจ็ดขอบวกเจ็ดหน่อย เอ้ยบวกหก โล่งตัวเลยทีนี้ <laughs> อยากจะร้องไห้ ใครก็ได้ครับช่วยผมด้วยเหมือนผมจะเป็นซึมเศร้า ผมหยุดไม่ได้อะผมเสียไปแล้วหมื่นเพชรเจ็ดพันเพชรแล้วตอนนี้นะครับ อืม ไป แล้วผมก็ครับบวกสอง ใช่ปะโอเค เอา เอาทองหมด <laughs> ทองหมดเลยทีเดียวเชียว อย่าเป็นเหยื่อนะครับของเกมนี้จริงๆนะครับ ถ้าคุณเริ่มแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่จบมันจะหยุดไม่อยู่ ผมนะ <laughs> โอเค โอเค ก็คุ้มอยู่นะเสียสิบเพชรอะถ้ามันได้ บวกมา ค่าใบกับค่า อืมของแตกอะก็โอเคอยู่เพราะอันนี้ใช้ห้าอันก็ตกห้าสิบเพชรนะต่อชิ้นนะครับ เนี่ยกุญแจเนี่ยอันละสิบนะครับก็คุ้มอยู่ เพราะถ้ามันแตกขึ้นมาก็หายนะครับ อืมก็ได้อยู่ อืมโอเค ขออีกอัน โอเค โอเคสองอัน หยุดไม่อยู่ใครก็ได้ช่วยที <laughs> อืม รอบนี้เราใจเย็นนะครับแล้วก็ไม่สำเร็จไม่เป็นไรละผมจะอย่างน้อยต้องมีใส่นะครับ อย่างน้อยได้บวกห้าแหละผมว่า อย่าคาดหวังแต่อยากได้บวกเจ็ดต้องเอาบวกเจ็ดมาให้ได้ นะครับ ดวงเราต้องมาดิบวกเจ็ดอะนะครับเบ็ดเสร็จน่าจะหมื่นเพชรอะนะครับ โอ้ my god เอ้ย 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 ครั้งใหญ่หน่อย เออ สองอันพอดีเลย ตรงเรทนะครับ สิบ สิบอันได้สองอัน อย่าทำแบบนี้เลยนะครับเฮ้ย ครั้งใหญ่ เอ้ย ครั้งใหญ่สองอัน คุ้มคุ้ม ไปครับ ที่เหลือ ตีบวก เมื่อกี้ ห้าสิบก่อนแล้วกัน แล้วเล่นตอนที่ไม่มีกิจกรรมด้วยนะครับ เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อย่าเอาคืนตอนหลังนะ นะฮะ ความจริงถ้าเราค่อยๆตีตั้งแต่แรกไม่รูดนะ เผลอๆได้ไปแล้วนะครับ เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกม เล่นกูอีกแล้ว นะฮะ ทีแรกกะว่ามัน ง่ายๆฮะ ไม่ต้อง stream หรอก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จบวกเจ็ด นี่เท่าไหร่นะ รอบที่สามหรือรอบที่สี่นะ ทำอะไรลงไปนะฮะ หมื่นเพชร เออ ไป เหลือกี่ใบเนี่ย เหลือเก้าใบ อืม อืม โอเค อืม มา เหลือ ตอนนี้เหลือบวกสองนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับ อือหือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าจอร์จ โอ้ย เอ้ย เสียงบท โอเค คืนบ้าง คืนบ้าง โอเค โอ้โห หลัง <laughs> ขอคืนหน่อยดิ เออ โอ้ อ่า อ่า อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันเห็นมันแตกบ่อยไง ติดแล้วนะฮะ และที่เหลือ ก็ต้องใช้ ก็ต้องตีอยู่ดีอะนะ เอ่อ ก็เบ็ดเสร็จนะฮะ คลิปนี้เราโดนไปตอนนี้ เจ็ดพัน เจ็ดพัน แปดพัน เพชรแล้วนะ อืม โอเค อ่า ใบตีหมวกหมด ตีบวก ล็อกเลยนะครับ ไอ้บวกเจ็ดอะล็อกเลยใส่ไปซะ แล้วก็ล็อกซะนะครับ เออ ล็อกไป ล็อกไป อย่าเผลอนะครับ แพง คลิปนี้แพงมากนะครับ ก็ โดนไปกี่เพชรนะ แปดเจ็ดพันก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ อืม อย่าหาเล่นนะครับเกมเนี้ยนะครับ อืม เล่นเกมอื่นดีกว่า <laughs> นะฮะ คนใน เอ้ย คน คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านะฮะ นะครับ โอ้ my god อืม มาสูตรเดิมไป อืม อย่าเรียกว่าสูตรนะครับ ถ้าปูดขนาดนี้ อืม โอเค ได้ มาบวกห้าไปเลย โอ้ ไปบวกแปด คงจะติดให้อ่ะ ไอ้ว่าอันนั้นบวกเจ็ดมันหลุดมาได้ยังไงวะ ขอบคุณนะครับ จี เอ็ม นะฮะ ที่ ยังมีเยื่อใยต่อกันนะฮะ อย่าเรียกว่าเยื่อใยเลยนะฮะ ซัดเราขนาดนี้ นะครับ เอา สิบเม็ดก่อนแล้วกันนะครับ ประหยัด คือ จุดเริ่มต้นมันมาจากอยากไปฟาร์ม เอ่อ ถ้ำหินชั้นเจ็ดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ายังฟาร์มได้หรือยังอ่ะ อ้าว ไม่พอเหรอ เอาอะไรอ่ะ เอาเดฟเหรอ เปลี่ยนภาษาไทยก่อนนะครับ คลิปนี้ยาวไหมไม่น่าจะยาวมั้ง อุ้ยยาวแน่เลยอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับเออได้มาแล้วก็เหลือไปออฟประดิษฐ์นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับอย่าเกลือแบบนี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ อ่าเพื่อนๆตีบวก artifact มาบอกกันหน่อยนะครับว่าหมดไปกี่ชิ้นนะฮะเออตีอะไรหมดไปกี่ชิ้นเพราะ rate ทุกชิ้นมันเท่ากันนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับมาแชร์กันได้ นะเผื่อผมจะมี เผื่อผมก็ถือว่าเกลือน้อยอะไรอย่างนี้หรือว่าเกลือมากพิมพ์มาบอกกันได้มาขิงกันได้ก็ได้นะครับบ๊ายบายครับ